สัตวแพทย์อาสา จสร้อย
วันนี้ค่ะเรามีสายของทางนายสัตวแพทย์นิพนธ์ตันติพิริยพงศ์นายกสมาคมนิสิตเก่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อยู่ในสายด้วยนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานนะคะการทำงานเพื่อสังคมของทางสมาคมศิษย์เก่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับคุณปิยนุชครับ
ค่ะ ค่ะต้องบอกสมาคมนี้จัดตั้งก่อตั้งมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมสมาคมนิสิตเก่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็จัดตั้งมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
อืมค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ สิบหก ปีแล้วครับผม
สิบหกปีนะคะเวลาผ่านไปแป๊บๆสิบหกปีค่ะนะคะแล้วในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องถามเลยว่าในส่วนของหน้าที่วัตถุประสงค์เป้าหมายจริงๆเลยจะบอกว่าคือประเด็นก็คือในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมเลยใช่ไหมคะ
นะฮะ นะ ฮะคือจริงๆในตอนแรกที่ก่อตั้งสมาคมขึ้นมาเนี่ยนะครับวัตถุประสงค์หลักของสมาคมเนี่ยก็คือเรื่องของการที่จะดูแล นิสิตเก่าของคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผม
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการดูแลสารทุกข์สุขดิบนะครับเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และก็ให้ความรู้ทางด้านวิชาการนะครับให้กับสัตวแพทย์ของเราที่จบไปแล้วและไปประกอบอาชีพการงานอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็ได้มีการขยายนะครับได้เพิ่มบทบาทของสมาคมเพิ่มขึ้นนะครับเริ่มจาก
อืม
ตอนแรกก็เริ่มจาก ดูแลสมาชิกนะครับนิสิตเก่าหลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าไปทำงานในส่วนของคณะมากขึ้นนะครับโดยที่ทางคณะเองก็ได้มอบหมายให้ทาง
ค่ะ
นายกสัตวแพทยนายกสมาคมนิสิตเก่าสัตวแพทย์เนี่ยก็มาเป็น กรรมการผู้ทรงเขาผู้ทรงคุณวุฒิของคณะนะครับเราก็เริ่มทำงานในส่วนของคณะ
ค่ะอืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มเข้าไปในเรื่องของสังคมมากขึ้นนะครับโดยเริ่มจากในเรื่องของเอ่อให้ความรู้ทางด้านวิชาการกับผู้เลี้ยงสัตว์
ค่ะ
โดยทั่วไปนะครับที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลสัตว์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้ความรู้ทางด้านวิชาการนะครับเกี่ยว
อ๋อค่ะ
ในเรื่องในส่วนของ เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับผมผู้ทางด้านปศุสัตว์นะครับ
ค่ะ อืม
นี่ก็เป็นบทบาทโดยคร่าวๆของสมาคมนะครับ
เอ๊ะอย่างอย่างเรื่องของอันเรื่องของการให้ความช่วยเหลือทางด้านเหล่านี้เนี่ยคือคือกำลังคิดว่าเอ๊ะคนส่วนใหญ่คนทั่วไปเนี่ยเขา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 ทราบไหมคะ
ก็อันนี้ก็จะเป็น เรื่องที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับผมคือการทำงานของสมาคม
ค่ะ จะได้ถ้ามีปัญหาอะไรได้ขอความขอความช่วยเหลือจากทางด้านของทางสมาคมได้
ใช่ครับคือสมาคมก็เหมือนกับสมาคมทั่วๆไปของสัตวแพทย์คือสัตวแพทย์เนี่ยมีสมาคมเกี่ยวกับวิชาชีพสัตวแพทย์แต่หลายสมาคมนะฮะแต่ว่าสมาคมนิสิตเก่า
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัตวแพทย์ ขออนุญาตเรียกครูว่ากันแล้วกันนะ
อ่าค่ะ
พอดีอักษรย่อเราครูว่าถ้าเรียกชื่อยาวเรียกชื่อเต็มก็ยาวทางครูว่าเราเนี่ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ทำแต่ว่าตอนแรกก็อยู่ในวงแคบนิดนึงนะแต่เอาเอาเท่าที่ทำได้เพราะว่าเราอาจจะในเรื่องของประชาสัมพันธ์เรื่องของอะไรเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มากเท่าที่ควร
อื ม ค่ะ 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 ค่ะ
นะแต่ว่าเราก็มีสมาชิกที่มี ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ในเรื่องของการผลิตสัตว์เนี่ยมากมายที่พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับ
อืม
และให้ความรู้เพิ่มเติมกับประชาชนทั่วไปอยู่แล้วนะครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในสังคมทั่วไปเองก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือ
ได้ครับผมได้ครับยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ในในเรื่องของความรู้อะไรต่างๆเนี่ยกับทางสมาคมได้
ฮะ ใช่ครับผม
ค่ะ
ฮะ
อืมนะคะ เพราะว่าตะกี้ที่ที่ฟังทางทางด้านของคุณหมอบอกมา ก็เรียกว่าคือในช่วงหลังๆก็เหมือนกับว่าเราก็เข้าไปในส่วนของการมีส่วนร่วมกับทางสังคมภาคประชาชนข้างนอกมากขึ้น
ใช่ครับผม
ค่ะ
คือตอนนี้เราพยายามจะเน้นในเรื่องของบทบาทของสัตวแพทย์
ค่ะ
กับประชาชนทั่วไป
ค่ะ
ให้มากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะยังอยู่ในช่วงที่เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับคือส่วนใหญ่ก็ยังคิดแต่ว่าสัตวแพทย์เนี่ยคงมีหน้าที่รักษาสัตว์ภาพโดยส่วนรวมนะฮะใช่ไหมฮะเราก็จะคุ้นกับสัตวแพทย์ก็คือหมอที่รักษาสัตว์เลี้ยงของเรา
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพสัตวแพทย์อาชีพสัตวแพทย์เนี่ยมีมีมากกว่าที่เป็นทางด้านนี้นะฮะ
จริงๆแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเรายึดหลักของ One Health นะครับผมหลายคนที่อาจจะเข้าใจเรื่องของ
ค่ะ
One Health เรื่องของตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
สุขภาพของ ของคนนะครับ
ค่ะ
ของสัตว์
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพของโลกเนี่ยถูกรวมเข้ามาเป็นหนึ่งนะครับในใน
ค่ะ อืม
concept เรื่องของ One Health นะฮะ
ค่ะ
สัตวแพทย์เองนี่ก็มีบทบาท
ค่ะ
นะโดยตรงในเรื่องของสุขภาพของสัตว์นะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าเราพูดว่าสุขภาพของสัตว์เนี่ยมันก็มองสองอย่างคือในเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงในบ้านเนี่ยเราดูแลสัตว์เลี้ยงในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ของท่านเนี่ยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุข และผลผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะสัตว์เลี้ยงคือผู้เจ้าของที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ก็มีความสุขด้วยถูกไหมครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ต้องเกี่ยวโยงกัน เกี่ยวข้องกันค่ะ
อ่าเพราะ เพราะว่าเราก็มีงานวิจัยนะครับยืนยันว่าคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยเอ่อเลี้ยงสัตว์แบบจริงๆจังๆนะเลี้ยงแบบเอาใจใส่ดูแลเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีมากกว่าคนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์
อื ม ค่ะ
คราวนี้ถ้าสัตว์เลี้ยงของเขามีความสุขเนี่ยเขาก็จะมีสุขภาพจิตที่ดี
อื
ในขณะเดียวกันถ้าในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดว่าสุขภาพสัตว์ของเขาไม่สมบูรณ์แข็งแรงนี่เขาก็มีความทุกข์
ม เขาก็จะผูกใจ
สุขภาพจิตเขาก็จะไม่ดีใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ
อ่าอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการผลิตอาหารในเรื่องของโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับผมเพราะว่าสัตวแพทย์เองเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการ
ค่ะ
ผลิตโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะครับก็คือเนื้อหมูเนื้อไก่นมไข่ที่ที่ประชาชนทั่วไปบริโภคอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ทางสัตวแพทย์เนี่ยก็เข้าไปมีส่วนครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ในส่วนของฟาร์ม
อืม ค่ะ
นะครับจริงๆก็เริ่มจากโรงงานอาหารสัตว์จากฟาร์มจนกระทั่งมาเป็นเนื้อสัตว์ที่เราบริโภคอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลให้เนื้อสัตว์ที่โปรตีนอย่างเนื้อสัตว์ที่เราบริโภคอยู่เนี่ย
อืม
มีทั้งคุณภาพที่ดีนะครับปลอดภัยในการบริโภค
ค่ะ
แล้วก็มีปริมาณที่พอเพียงต่อการบริโภคด้วยครับผม
ค่ะอืม
อันนี้ก็จะเป็นสองบทบาทหลักๆของอาชีพสัตวแพทย์นะครับอีกอันหนึ่งที่คนอาจจะยังมองไม่เห็นมากนะก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งก็เป็น
ค่ะ
ก็มีผลกับสุขภาพของคนเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องของสัตว์ป่า ซึ่งสัตวแพทย์เองก็มีบทบาทหน้าที่เข้าไปดูแลในเรื่องของสัตว์ป่านะครับทั้งในเรื่องของการ
อืม ค่ะ
บำรุงการเพิ่มพูนปริมาณสัตว์ป่าการดูแลสัตว์ป่าที่มีอยู่ให้มีสุขภาพที่ดีนะครับป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับสัตว์ป่า
ค่ะ
อันนี้ก็คือตามหลักของ One Health เลยก็คือ
อืม
Human Health Animal Health แล้วก็ Planet Health เนี่ยทีมสัตวแพทย์เนี่ยเข้าไปดูแลหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีส่วนร่วมทั้ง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 นั้นนะ
อืมค่ะ
อืม
แต่อย่างปัจจุบันเนี่ยพูดถึงคนเราก็จะสามารถเข้าถึงคุณหมอได้มากขึ้นคุณหมอคุณหมอสัตวแพทย์เนี่ยได้ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นกว่าจากเมื่อก่อนเพราะเหมือนกับว่ามีมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะในในปัจจุบัน
ใช่ครับผมคือจากในอดีตเนี่ยเราผลิตในปริมาณที่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ
ค่ะ
ในสมัยผมเรียนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยก็มีแค่สองมหาวิทยาลัย
ค่ะ อื
คณะสัตวแพทย์อยู่ก็คือที่เกษตรกับที่จุฬา
ม ค่ะ ค่ะ
ก็ผลิตอยู่ปีหนึ่งก็ประมาณร้อยกว่าคน
โอ้ค่ะ
นะฮะ ปริมาณก็เลยไม่ค่อยเพียงพอ
ไม่พอผลิตค่ะ
นะฮะ จนกระทั่งเมื่อสัก สิบห้าปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มมีนะฮะก็เริ่มมี
ค่ะ
มหาวิทยาลัยที่เปิดคณะ
อื ม
สัตวแพทย์มากขึ้นแล้วแล้วก็รับนิสิตมากขึ้น
มากขึ้น ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็จะมีนิสิตที่จบเนี่ยรวมกันทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่ เกือบสิบสถาบันแล้วนะฮะ
อื ม
ก็มีรวมกันประมาณ สี่ห้าร้อย คนต่อปี
ค่ะ
นะฮะจากเกษตรเองเนี่ยก็มีปีนึงก็ประมาณร้อยกว่าคนแล้วเฉพาะของเกษตรเองอย่างเดียวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อื ม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นการเข้าถึงสัตวแพทย์ตอนนี้ก็ต้องถือว่าก็สะดวกขึ้นนะตอนนี้คลินิกสัตวแพทย์เนี่ยเรามี
สะดวกขึ้นอืม
คลินิกที่เปิด full time นะฮะมีมีตั้งแต่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ามีค่ะค่ะ
ก็มี นะฮะ มีถ้าจะทุกทุกทั่วทุกถนนทุกตรอกทุกซอกทุกซอยก็จะมี
<laughs> คือคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีหรอกประเภทที่เอาสัตว์เลี้ยงไปฝากเอาไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์หรืออะไรก็คือต้องดูแลกันเองหรือว่าถ้าเกิดไม่สบายอะไรขึ้นมาอ่ะก็ต้องดูแลกันเองไปแบบตามมีตามเกิดในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ละนะคะ
แพทย์ ใช่ ไม่ใช่แล้วครับตอนนี้ก็เราเราก็ไอในในส่วนของสัตว์เลี้ยงเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะครับในส่วนของเอ่อปศุสัตว์ตอนนี้เราก็มีสัตวแพทย์มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยตรงนี้อาจจะขาดแคลนนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้น้องๆคุณหมอที่จบมาใหม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับเราจะทำงานในภาคนี้มากขึ้นในส่วนของภาคปศุสัตว์เนี่ยก็
อื ม ค่ะ อืม
ก็ลดน้อยลงไปนิดหนึ่งนะฮะแต่ก็ยัง
จะไม่อยู่ตามอุตสาหกรรมอาหารค่ะ
หา ทางสัตว์ป่านี่ก็ ก็น้อยแต่ว่าสัตว์ป่านี่ความต้องการไม่ได้ก็ไม่ได้ยังไม่ได้มากเท่าไหร่ยัง
น้อยเลยใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเพียงอยู่นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าสัตว์ป่านี่ก็ปริมาณคือการทำงานเกี่ยวกับสัตว์ป่าเนี่ย
อื ม
ยังไม่ต้องการใช้ปริมาณเยอะมากเท่าไหร่
ค่ะ คือคือทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามโลกจริงๆในยุคสมัยจริงๆ
นะ อ่าใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมนะคะแต่ถ้าหากว่าคนทั่วไปอยากจะติดต่อกับทางทางทางสมาคมเนี่ยค่ะคุณหมอต้องติดต่อยังไงคะมีเว็บไซต์หรือมีอะไรไหมคะ
อ่า
Facebook หรืออะไร
เอามีครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ที่เราใช้อยู่หลักๆนะฮะก็คือเว็บไซต์ของเราก็ใช้ชื่อคูว่าเลยตัว K นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
K U V A
เค ยูวี
นะฮะ
เอ ค่ะ
ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเว็บไซต์เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงปรับปรุงก็ยังใช้ได้นะแต่ว่าเราพยายามจะให้อัปเดตมากขึ้นนะครับให้มีข้อมูลข่าวสารเพิ่มมากขึ้น
อื มค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็ทางโทรศัพท์ถ้ามีอะไรจะโทรก็
ค่ะ
เรามีเจ้าหน้าที่สมาคมอยู่นะครับผมก็โทรไปที่ศูนย์
ค่ะ
แปด เจ็ด
ค่ะ
สาม สี่ สอง สี่ แปด สี่สองอันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรที่ใช้ในกิจกรรมของ
อื ม ค่ะ
สมาคมหรือจะโทรมาที่เบอร์ผมก็ได้ครับศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สองได้
ค่ะ อืม ให้เบอร์โทรศัพท์มือถือเลยนะคะเดี๋ยวจะมีคนโทรเข้าไปหาเยอะเลยนะคะคุณหมอ
อ่า ครับไม่มีปัญหาครับยินดีครับผม
<laughs> ไม่มีปัญหาอย่างดีค่ะค่ะคุณหมอคะแล้วอยากพูดถึงงานที่ผ่านมารู้สึกมันต้องมีงานหนึ่งที่รู้สึกว่ามันภูมิใจในส่วนของการทำงานของสมาคมงานเด่นๆอะไรบ้างอะคะ
ครับผม ก็ตอนนี้ที่เราทำเนี่ยอย่างที่บอกก็ยังอยู่ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเริ่มต้นที่จะขยายงานออกไปนะฮะก็ที่เราภูมิใจก็คือเราตอนนี้ในเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านวิชาการกับ
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
ผู้ประกอบการ
ค่ะ
ทางด้านอุตสาหเลี้ยงสัตว์นะครับการเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารเนี่ยตอนนี้เรามีนะฮะตอนนี้เรามีงานประชุมวิชาการ
ค่ะ ค่ะ อื
ประจำปีของเราเป็นประชุมเล็กๆนะฮะในการให้ความรู้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โดยตรงโดยเชิญท่านอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมานะครับก็จัดกันปีละหนึ่งครั้งในช่วงประมาณ
ม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
ไตรมาสสุดท้ายของปี
อืมค่ะนี่ที่เข้าไปดูใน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 เว็บไซต์ของทางทางทางสมาคมก็มีหลายโครงการโครงการวีลแชร์สำหรับสัตว์พิการใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรนะคะในในส่วนของการช่วยเหลือสัตว์อนาถาสัตว์ป่วยอนาถา
อ่า อ่าอันนั้นจะเป็นในส่วนของมูลนิธิอาจารย์จักรนะครับคือสมาคมเนี่ยจะมีส่วนสัมพันธ์กับมูลนิธิใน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 คณะสัตวแพทย์เนี่ยนะฮะนอกจากสมาคมนิสิตเก่าเนี่ยเราก็จะมีมูลนิธิอาจารย์จักร
อืม ค่ะ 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 อื ม
นะครับ มูลนิธิอาจารย์จักรพิชัยสงครามชื่อเต็มนะฮะอันนั้นโครงการนั้นจะเป็นของมูลนิธิอาจารย์จักรก็ได้ประสบความสำเร็จมากเลยนะครับของการที่ฝึกสอน
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
ให้ประกอบวีลแชร์นะครับให้ทั้งคุณหมอเนี่ยก็ทำเองได้หรือว่าเจ้าของสัตว์เนี่ยก็มีความสามารถทางด้านช่างบ้างเนี่ยก็
อา ให้กับ อืม ค่ะ ค่ะ
สามารถจะทำวีลแชร์ให้กับสัตว์เลี้ยงที่มีปัญหาสัตว์เลี้ยงที่พิการนะครับ
อื ม
ใช้เองก็ได้แล้วจัดอบรมให้เป็นระยะระยะนะครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมทางด้านนี้
อ๋อสัมมนาวิชาการค่ะ
ส่วนการดูแลสัตว์อนาถาเนี่ย
ค่ะ
เราก็ประสานกับทางทาง คณะเหมือนกัน
อื
คล้ายๆกับทาง
ม
อย่างนั้นแล้วทางจสร้อยเองเนี่ยก็จะมีโครงการที่ทำกับสมาคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัตวแพทยสมาคม
ค่ะ ค่ะ
สมาคมใหญ่
อืมนะคะ
ของเราก็มีถ้ากรณีที่มีมาที่โรงพยาบาลสัตว์ที่เกษตรเนี่ยเราก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับเป็นกรณีเป็นกรณีไป
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ โอ้ เรียกว่า
แต่ตอนเนี้ย
ค่ะ
ก็โปรโมทมากก็จะ นิดหนึ่งลำบากนิดหนึ่งคือเรื่องเรื่องทุนทรัพย์เนี่ยเราไม่เคยห่วงแต่ว่าเราห่วงเรื่องว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ไม่มีเจ้าของไม่มาเอากลับเนี่ยจะเป็นปัญหากับพวกเรา
อืม ค่ะ
มากเลยคือดูแลสัตว์ป่วยเนี่ยเราไม่มีปัญหาเราดูแลจนหายป่วยให้ได้นะฮะ
ค่ะ แต่ต้องเอากลับไปด้วย
แต่ต้องเอากลับด้วยครับเพราะว่าถ้าทิ้งไว้ให้เราเลยเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะดูแลยังไงนะ
อื ม ค่ะ
ถ้าปริมาณน้อยๆยังพอจะหมุนเวียนหาคนมาช่วยดูแลได้แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าถ้ามีเยอะขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเป็นภาระสำหรับเราเหมือนกัน
นี่แปลว่าถูกทิ้งเอาไว้ <laughs> ใช่ว่าคือถูกทิ้งเอาไว้เยอะใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าอย่าบอกว่าเยอะเลยฮะแต่มันก็มีเรื่อยๆอันนี้เป็นสิ่งที่สัตวแพทย์เนี่ยกลัวที่สุดไม่ใช่เฉพาะสมาคม
มีเรื่อยๆอื
ศิษย์เก่านะฮะที่สัตวแพทย์ทุกคนของพวกเราเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
กรณีที่แบบจำเป็นแล้วก็ มีปัญหาจริงๆเนี่ยเราช่วยทุกเคสนะฮะเราไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบ
ค่ะ
ต้องเก็บเงินต้องอะไรเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่อนาถาจริงๆเนี่ยเราช่วยทุกเคส
อืม
แต่ปัญหาอย่างเดียวที่เราเจออยู่ทุกวันนี้คือถ้าเอามาแล้วทิ้งนะฮะอย่างบางกรณีเนี่ยก็ไปเก็บสุนัขจรจัดมาแล้วเอามาทิ้งไว้เราดูแลต่อเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นปัญหาสำหรับคุณหมอทุกแห่ง
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะค่ะ อืมเข้าใจแล้วอันนี้ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาเวลาคนที่อยากจะช่วยเนี่ยจริงๆก็คือต้องช่วยให้ตลอด
ต้องช่วยให้ตลอด
เพราะบางคนจะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพอเราเพราะว่าก็เคยมีเหมือนกันที่เขาขอความช่วยเหลือมาเราอาช่วยได้แต่ประเด็นคือเมื่อเขาดีขึ้นแล้วคุณต้องรับไปเลี้ยงดูด้วยนะ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้จะเป็นปัญหาสำหรับกรณีของสัตว์อนาถาเลยนะครับ
ค่ะค่ะ นะอ่ะอันนี้ก็ยังไงถ้าหากว่าใครที่อยากจะขอความช่วยเหลืออะไรยังไงกับสมาคมแล้วอยากจะสอบถามข้อมูลวิชาการเพราะจะมีการสัมมนาวิชาการด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม อ่าใช่ครับผม
ดูเข้าไปเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็จะมีสัมมนาที่น่าสนใจ
ได้ครับผม
หลายหลายอย่างเหมือนกันในช่วงที่ผ่านมาหรือว่ากำลังจะมีขึ้นเนี่ยนะคะ
อ่า อ่า ฮะใช่ครับผม
ก็เข้าไปติดตามผ่านได้ผ่านทางเว็บไซต์ของทางสมาคมได้เลยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยววันพฤหัสนี้ก็จะมีสัมมนาวิชาการนะครับเรื่องของโรคในสัตว์ปีกแต่นี้ก็อาจจะจำเพาะเจาะจงหน่อยสำหรับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสัตว์ปีกนะครับ
ค่ะ
แต่เราพยายามจะหาเรื่องที่คนทั่วไปสนใจนะครับผม
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็แล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจให้มากเพิ่มเติมให้มากขึ้นแล้วยังไงถ้ามีโอกาสจะรบกวนทางจสร้อยช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยละกันนะ
อื ม ค่ะ ได้ได้ค่ะค่ะนะคะแต่พูดถึงก็จะเป็นเป็นแนวโน้มที่ดีดีดีมากขึ้นเรื่อยๆในยุคปัจจุบันที่เราสามารถที่จะหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวพวกนี้ได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้นจากเมื่อก่อนที่แบบค่อนข้างจะลำบากเลยแล้วมีงานสัมมนาอะไรดีๆตลอดด้วยนะคะ
นะฮะ อ่ายังไงก็ให้นั่นแหละครับสอบถามเข้ามานะฮะเพราะตอนนี้ปัญหาเนี่ยพอเข้าง่ายแต่บางที
ค่ะ
ไปเข้าถึงแหล่งที่ <laughs> ไม่ไม่ถูกต้องก็ปัญหาอีกเหมือนกัน
อ่าไม่ถูกจุด ค่ะค่ะ
อย่างโครงการชัวร์ก่อนแชร์เนี่ยเราเราสนับสนุนมากนะที่เฉพาะเรื่องเรื่องเลี้ยงสัตว์เนี่ยเรา
ค่ะ อ๋อ
ตามโซเชียลมีเดียตามอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยการให้ความรู้ผิดๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่ามันก็จะมีผลกระทบไปใน
ค่ะ อื ม
หลายๆเรื่องเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันนี้เราก็ทางสัตวแพทย์เราเองเนี่ยเราร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับผมที่พยายามจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้ได้มากที่สุดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะ
ชัวร์ก่อนแชร์ทุกเรื่องค่ะคุณหมอ <laughs> ทุกเรื่องเลยจริงๆ
อ๋อตอนนี้ต้องทุกเรื่องเลยครับเพราะว่าเรา เราเจอมานี่ก็หนักหนาสาหัสสากรรจ์หลายเรื่องนะครับเรื่อง
อื ม อ๋ออย่างเช่นอย่างเช่นยกตัวอย่างได้ <laughs> ค่ะ
อ่าอย่างที่ผมเจอคือพอดีผมทำงานของสัตวแพทย์สมาคมด้วยนะอย่างที่ที่ผ่านมาในอดีตที่เราเห็นเนี่ยอย่างไอ้เรื่องเลือดไก่
ค่ะ ค่ะ อ่า
เนี่ยก็เป็นปัญหาเนื่องขนาดว่าเราก็ทางบุคลากรทางการแพทย์เองบางทียังเข้าใจผิดเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
หรืออย่างพยาธิที่ ไปแชร์กันมีพยาธิในไข่ไก่
อื
อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาจัดแถลงข่าวกันให้แบบ
มค่ะ อ่าค่ะ
นั่นไปแล้วนี่ก็คือเราพยายามจะจะเรียกว่าไงดีจะพยายามจะตอบโต้ทุกข้อมูลข่าวสารที่ผิดๆนะฮะหรืออย่างพื้นที่อยู่กับเรามานานเรื่องเอ่อกินไก่แล้วทำให้เด็กเอ่อ
อืม อืม
เด็กโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงเป็นสาวก่อนวัย
โตเร็ว อ่าค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ ก็พยายามจะให้ความรู้ตรงนี้แต่ก็ยังมีคนที่ยังเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดๆกันต่อไปเรื่อยๆ
ก็จริงๆจริงๆเป็นยังไงอ่ะกรณีของการกินไก่นี่มันข้อที่จริงเป็นยังไงคะอันนี้ถามเพิ่มมาอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
อันนี้ไม่อันนี้เป็นข้อมูลที่ผิดพลาดโดยสิ้นเชิงเลยนะฮะมันเป็นความเข้าใจผิด
ค่ะ ค่ะ
ที่อาจจะแบบเอ่อ
อืม
ใช้จินตนาการผสมแต่ครั้นี้เนื่องจากมีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเข้าไปผสมลงด้วย
ค่ะ
นะฮะเราเอาว่ากันง่ายๆบางทีคุณหมอโดยเฉพาะคุณหมอเกี่ยวกับเด็กบางท่านเนี่ยตั้งแต่จะเข้าใจว่าการเลี้ยงไก่ในบ้านเราเนี่ยมันมีการใช้ฮอร์โมนเพื่อเร่งการเจริญเติบโตแล้วฮอร์โมนเนี่ยเลยทำให้ตกค้างในเนื้อไก่เด็กไปกินแล้วก็เลยทำให้แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อันแรกเลยคือหนึ่งเนี่ย การเลี้ยงไก่ในปัจจุบันเนี่ยไก่ที่เราบริโภคกันทั่วๆไปในปัจจุบันเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากฟาร์มที่เลี้ยง เป็นเชิงพาณิชย์หมด
อื
นะฮะ
ม
ก็มีการควบคุมดูแลอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่มีหรอกครับเพราะว่าการใช้ฮอร์โมนก็เร่งการเจริญเติบโตในไก่เนี่ยมันทำไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยต้นทุนมันสูงมากจนไม่มีใครเขาใช้กันไม่มีใครก็ทำกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือไก่ทุกวันนี้ที่มันโตเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
ที่มันขนาดตัวโตกว่าปกติเนี่ยมันเกิดจากการปรับปรุงพันธุ์แล้วก็การเลี้ยงดูที่ถูกถูกต้องตามหลักวิชาการ
อืม อื
ก็เลยทำให้โตมันไม่ได้มีการใช้สารเคมีอะไรแต่บางคนเนี่ยอุ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เลี้ยงไก่แค่เจ็ดอาทิตย์เนี่ยน้ำหนักสองกิโลกว่าสามกิโล
ม
มันมันไม่ใช่นี่
อื
ต้องมีการแอบใช้อะไรกันแน่นอนเลย
ม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่แล้วก็
งั้นทางสมาคมทางสมาคมของคุณหมอต้องเผยแพร่ความรู้เหล่านี้อย่างต่อเนื่องเป็นระยะแล้วค่ะ
ก็ ก็พยายามมาตลอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะอื
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็อย่างของสัตวแพทยสมาคมเองเนี่ยก็เข้าไป
ม ค่ะ
ก็เข้าไปร่วมกับทางแพทยสมาคมนะครับก็พยายามจะให้ข้อมูลเริ่มจากทางคุณหมอก่อนแหละหมอคุณหมอคนเนี่ยต้องต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะว่าว่าว่าเป็นยังไง
ต้องคุยกันระหว่างคุณหมอด้วย
ต้องคุยกันมากขึ้นนะฮะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ประชาชนก็จะได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันแต่ก็อย่างว่าตอนนี้โซเชียลเนี่ยมันก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของคุณหมออย่างเดียวเรามีคนที่
ค่ะ ค่ะ บางทีมีการแอบอ้างชื่อด้วยค่ะคุณหมอทำให้มันดูน่าเชื่อถือแล้วคนที่อาจจะไม่ได้คิดก็ส่งต่อแชร์กันเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแชร์กันจ้าละหวั่นเนี่ยบางทีตามแก้ตามแถลงข่าวกันแทบจะไม่หวาด
ค่ะ อืมบางคนไม่ทันได้อ่านค่ะอ่านแค่หัวข้อก็กดแชร์ละ
แชร์แล้วฮะใช่ใช่ครับ
<laughs> ค่ะ อืมนะคะ
เออไม่ใช่เฉพาะเรื่องอาหารอย่างเดียวอย่างเรื่องสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็เหมือนกันนะครับบางทีก็ก็ให้ข้อมูลกัน
ค่ะ ค่ะ อื
ผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
มค่ะ
หรืออย่างเอาพื้นฐานง่ายที่สุดเนี่ยอย่างโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยระบาดในหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันผิดกันมาตั้งแต่สมัยผมเรียนหนังสือจนทุกวันเนี้ยขนาดเราพยายามจะแก้แล้วแก้อีกก็ยังมีคนเชื่ออย่างนั้นอยู่ว่าโอ้โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันจะระบาดเฉพาะในหน้าร้อน
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า อืมมันไม่ใช่
หน้าอื่นเนี่ยมันไม่ระบาด
อ่าค่ะค่ะ
เออ นะฮะ
นี่ถ้าหากไม่ได้คุยกับคุณหมอสัมภาษณ์อาสาในช่วงนี้นะจะไม่เขาก็จะนึกอยู่เมื่อเมื่อก่อนก็นึกเหมือนกันว่าต้องเป็นฤดูร้อนเท่านั้น <laughs> แต่ว่า
ใช่
อ่ามันไม่ใช่ไม่ใช่
คน มันไม่ใช่ฮะแต่ว่าโอกาสเนี่ยมันสูงนิดนึงเพราะว่า
ค่ะอื ม ค่ะ
หน้าร้อนเนี่ยส่วนใหญ่เพราะส่วนใหญ่มันจะ
ค่ะ
จะเป็นปัญหากับเด็กเพราะเด็กก็จะเล่นกับสัตว์เยอะ
อื ม ใช่แล้วไม่ได้มาจากสุนัขอย่างเดียวเท่านั้นด้วยนะ
อันนี้ถ้าเด็ก ไม่ใช่ครับแมวเนี่ยนะครับก็อีกตัวหนึ่งอันนี้เด็กเนี่ยพอหน้าร้อนเด็กปิดเทอมสมัยก่อนนะ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน้าร้อนเด็กปิดเทอมก็จะอยู่บ้านก็มีโอกาสไปสัตว์กับสุนัขก็เลยจะมีโอกาสว่าเออผมว่าเป็นโรคตรงนี้คนนั้นก็ไปปลูกกันว่าเอ้ยมันเป็นในหน้าร้อนจริงๆไม่ใช่ระบาดทั้งปีนะฮะถ้าต้อง
อ่ามีโอกาสเสี่ยงสูงอืม ค่ะ ค่ะ แปลว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยเป็นช่วงที่หนักสุดใช่ไหมคะ
หนักสุดเพราะเด็กจะอยู่บ้านไงฮะไม่ได้ไปโรงเรียนก็เล่นอยู่บ้านแม่งไปเล่นกับสุนัขจรจัดแม่งไปเล่นกับแมวจรจัดแม่งอะไรเนี่ยก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้ถูกสัมผัสเชื้อได้มากขึ้นแค่นั้นเอง
หนักสุด เด็กอยู่บ้านอ้าว ค่ะ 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 อืม โอเคเพราะฉะนั้นเอาไปเลยถามข้อมูลเหล่านี้ได้กับทางสมาคมได้เลยเข้าที่เว็บไซต์แล้วถาม
ยินดีครับผมจริงๆสมาคมวิชาชีพสัตวแพทย์ทุกแห่งยินดีให้บริการเรื่องวิชาการให้ข้อมูลพวกนี้
นะคะ ค่ะ ค่ะ อื มค่ะค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอคะ
ครับผมยินดีมากครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ